สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่อง Aranya Channel นะคะ จะพามารู้จักกับสะเดา พืชพื้นบ้านที่ใครๆนะคะก็รู้จักแต่หลายคนไม่กล้ากิน เพราะรสขม วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยกันค่ะว่าทำยังไงให้สะเดาลดความขมลงได้ แถมยังได้ประโยชน์เต็มๆที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนค่ะสะเดานะคะก็เป็นไม้ยืนต้นพื้นบ้านของไทยค่ะที่อยู่คู่ครัวไทยมานาน ใบสะเดาและดอกสะเดานั้นนะคะจะนิยมนำมากินเป็นผักแนมกับน้ำปลาหวาน หรือกินคู่กับปลาเผา ถึงจะมีรสขมแต่ขมนี้แหละค่ะที่แฝงไปด้วยสรรพคุณทางยามากมาย ในต่างประเทศนะคะก็ให้ความสนใจสะเดามากเพราะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ ต้านการอักเสบ และใช้ในอุตสาหกรรมความงามด้วยค่ะ วิธีลดความขมของสะเดา วิธีที่หนึ่ง ลวกน้ำร้อน เด็ดใบและดอกสะเดา ล้างน้ำให้สะอาด นำไปลวกในน้ำเดือด ประมาณ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีตักขึ้นแล้วแช่ในน้ำเย็นจัดทันที จะช่วยลดความขมได้ วิธีที่สอง แช่น้ำเกลือ ก่อนนำไปปรุงให้นำดอกสะเดาไปแช่น้ำเกลืออ่อนๆ ประมาณ สิบ นาที จะช่วยดึงรสขมออกมาได้ส่วนหนึ่ง วิธีที่สาม กินคู่กับน้ำปลาหวาน ของหวาน คนโบราณฉลาดมากค่ะ เอาความหวานมาตัดกับความขมจึงเกิดเป็นเมนูสะเดาน้ำปลาหวานที่อร่อยลงตัวค่ะ วิธีที่สี่นะคะ จะใช้ความร้อนจากการปิ้งย่าง บางบ้านนะคะ ก็จะเอาดอกสะเดามาปิ้งไฟอ่อนๆก่อนนะคะ วิธีนี้นะคะก็จะช่วยลดความขมและกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นด้วยค่ะสรรพคุณทางยาของสะเดา หนึ่ง ช่วยล้างพิษในร่างกาย สะเดานั้นนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยขับสารพิษ สอง ลดระดับน้ำตาลในเลือด มีงานวิจัยหนึ่งนะคะ ได้มีการค้นพบว่าสารในใบสะเดา มีส่วนช่วยควบคุมระดับน้ำตาล เหมาะกับผู้ที่มีภาวะเบาหวานแต่ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมและปรึกษาแพทย์ด้วยค่ะ สาม บำรุงตับและระบบย่อยอาหาร สะเดาช่วยกระตุ้นน้ำดี ทำให้การย่อยไขมันดีขึ้น ช่วยแก้อาการแน่นท้อง สี่ ต้านการอักเสบ แก้ผิวหนังอักเสบ สิว น้ำมันจากเมล็ดสะเดา ใช้ทำเป็นครีมหรือสบู่ บำรุงผิว ห้า ไล่แมลงตามธรรมชาติ ใบและเมล็ดสะเดา จะใช้ทำสารสกัดไล่แมลง ไม่เป็นอันตรายต่อคนค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ สะเดานั้นมีรสขมและฤทธิ์ทางยา ไม่ควรกินมากจนเกินไปในครั้งเดียว หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรกินสะเดา เพราะอาจมีผลต่อมดลูก ผู้ที่กินยาควบคุมน้ำตาล ยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานค่ะ เห็นไหมคะว่าสะเดานั้นถึงจะขมนะคะ แต่ก็เต็มไปด้วยคุณค่า ทั้งบำรุงร่างกายและช่วยล้างพิษ เพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเลือกวิธีลดความขมที่ชอบ แล้วลองเอาไปทำกินที่บ้านกันได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Aranya Channel เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสมุนไพรและต้นไม้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ